นำส่วนพลาสติกมาเลย ติดเข้าด้วยกัน ใส่ที่จับแล้วก็ที่ล็อก จากนั้นก็โรย glitter ลงไป นี่คือคุกกี้ไง
Wow!
กล่องนี้เต็มไปด้วยขนมอร่อยอร่อยเฮ้ยฉันไม่อยากกินอะไรแบบนี้เลย อยากจะหาอะไรหวานๆกินซะหน่อย ไงสาวๆ ฉันเห็นที่ว่างอยู่ขอนั่งด้วยได้มะว้าว กระเป๋าเธอซื้อที่ไหนเหรอ ไม่ใช่แค่กระเป๋า นี่ยังเก็บของอร่อยได้อีกนะ ว้าว คุกกี้แบบนั้นมัน เบื่ออาหารใช่ไหมะ อร่อยชะมัดเลย โอ้ <laughs> อิ่มจังเลย เราจะต้องใช้หัวตุ๊กตาอันเก่าๆ เจาะตาให้มีรูเท่ากัน ใส่ตาปลอมเข้าไป ว้าว นี่เราเห็นจักรวาลอยู่ในตาของเธอเลย ใส่อายไลเนอร์
Wow!
แล้วก็ทาลิปซะหน่อย ทีนี้มาทำชุดกันเลยดีกว่านะ
Yes.
ตกแต่งซะหน่อยนะ แล้วก็ใส่กระโปรงฟูฟ่อง เสร็จแล้ว ว้าว เธอดู perfect มาก อ๋อวันนี้อากาศดีจังเลย อยากจะออกไปเดินเล่นน่ะ แต่ฉันไม่รู้จะไปกับใคร เพื่อนก็เอาแต่ทำงานน่ะดีนะที่มีอีกกี้ นี่ไปดูทีวีกันไหม เฮ้ยอยู่นิ่งๆสิ ไหนว่าจะดูเป็นเพื่อนกันไง อยากจะให้เธอพูดได้จังเลย แต่แล้วสลาแมนเดอร์ก็กลายเป็นเด็กผู้หญิงอะ ไงลาล่าไปเดินเล่นกันมา ว้าวเธอกลายเป็นคนแล้วเหรอ ฉันดีใจจังเลยอีกกี้ บางทีความฝันก็กลายเป็นจริง <laughs> อ๋อ น่าสงสารจังเลย มาแปลงโฉมกันหน่อย
Okay.
เธอน่าจะมีผมสีดำ แล้วก็ปั้นให้เป็นตัวสฟิงซ์ ทาตัวให้มีสีทองสวยแวววาว ดีจัง
Yes.
พิพิธภัณฑ์เมืองลาลาทาวเต็มไปด้วยสมบัตินานาชนิด และที่นี่ก็ยังมีความลึกลับซ่อนอยู่ ไงสเตซี่ฉันมาทำของงานวิชาประวัติศาสตร์ของที่โรงเรียนนะ ที่นี่มีแต่ของน่าสนใจนะ ว้าว สวยจังเลย แล้วนี่อะไร เทพเจ้าพร้อมกับปีกเหรอ คงต้องวาดรูปซะหน่อยแล้ว ฉันจะต้องศึกษาทุกอย่าง โรงศพเนี่ยมันเล็กเกินไปไหม โอ้เจ้าเล็กจังเลย ฉันไม่ได้หลอกคนมานานแล้ว <laughs> มามี่อย่านะ ฉันจะจับแกไปกินเลยอ่ะ ใครกันที่กล้าปลุกข้าจากนิทรา อุ๊ย ขอโทษค่ะ ถ้าอย่างนั้นเจ้าคงจะต้องเล่น challenge แล้วล่ะ ผู้ช่วยของข้าจะจัดการให้เอง ไม่เคยหลับไหลไม่เคยอยู่นิ่ง เคลื่อนตัวอย่างไวจากเขาไปอีกเขา มันไม่เคยเดิน วิ่ง หรือคลาน แต่จะทำให้เจ้าหนาวสั่นเมื่อไม่มีมัน มันคืออะไร ข้าคิดว่ามันคงจะใหญ่แล้วก็ร้อน งั้นฉันจะวาดรูปแล้วกันนะ พระอาทิตย์หรือเปล่าอะ ผิดแล้ว โอ้ไม่จริงนะ อนูบิสระวังหน่อยคำตอบนะถูกต้องแล้วนะ <laughs> ถูกแล้วเจ้าทายถูก เย้ เราชนะ ความชาญฉลาดและความพยายามของเจ้าจะได้รับการตอบแทน Yes โครงงานของฉันจะต้องชนะรางวัลที่หนึ่งแน่เลย ขอบใจนะทุกคน ลาก่อนเด็กอัจฉริยะ เอาล่ะ ตัวของตุ๊กตาเหรอ เอาแล้วหัวไปไหน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้ลูกอมแทนก็ได้ เราจะใส่หน้ากากซะหน่อย อย่าลืมทำชุดสูทของเรานะ เราจะใช้สีแดง เอาฟิตของเราเกือบจะเสร็จแล้วล่ะ เพียงแค่จะต้องใส่เข็มขัด
Yeah.
ทีนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้ว รีเบคก้ากำลังเฉลิมฉลองงานวันเกิดของตัวเองที่สวนสนุกอะไงทุกคน ฉันดีใจที่เจอทุกคนนะ มาฉลองกันเลย ว้าอะไรอะ มาเล่นกันไหมเด็กๆ ไม่ เราอยากเล่นไล่จับมากกว่า แล้วทุกคนก็แยกไปเล่นส่วนตัว ยิปปี้ ได้เวลาเล่นสนุกแล้ว ตอนเขียนใบสมัครเขาไม่ได้บอกว่างานนี่ยากขนาดนี้เลยนี่นะ
Yeah.
ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง อ๋อนั่นมัน chupa chups นี่นา chupa chups นะมีพลังวิเศษที่สามารถเปลี่ยนของให้เป็นขนมหวาน จูปี้ นี่เป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดเลย ขอบใจนะอาหารก็อร่อย ทุกอย่างสนุกมากเลย ดีแล้วล่ะที่พวกเธอชอบ อ้าวไงนักแสดงคนใหม่ รู้ใช่ไหมว่าสตูดิโอถ่ายอยู่ตรงนู้นน่ะตกลงมันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย นั่นสิ สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี มันจะมืดแล้วเดี๋ยวก็ไปถ่ายไม่ทันหรอก งั้นเดินไปอีกหน่อยกันนะ นี่คือตุ๊กตา มาเปลี่ยนก่อน ตอนแรกลบหน้าออกเลย เปียเนี้ยไม่เอาแล้ว จากนั้นก็ผสมดินเบาเลย โอ้โหเยอะจังเลยใช่จะเป็นฐานวิกยังไงล่ะจากนั้นก็ใส่ ponytail แล้วก็ผมหน้าม้า ติดตาลงไปเลยว้าวตาเธอนี่แปลกดีแฮะแล้วก็ทาสีหลอดไฟ LED ให้เป็นสีม่วง โอ้น่ากลัวชะมัด ลบคิ้วออก robot ของเราก็ต้องมีแขนนะรู้หรือเปล่า ได้เวลามาแต่งตัวซะแล้วสิเราจะใช้ผ้าเจอร์ซี่ในการตัดชุดนี้ robot ของเราจะใส่ top สีเหลืองแล้วก็กระโปรงสีส้มจากนั้นก็มัดด้วยหนังยางสีม่วง เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ นี่เธอได้ยินเสียงไหม ตัวอะไร นี่อย่ากลัวไปเลยนะเธอโอเคหรือเปล่ามาทำอะไรที่นี่ฮะ คือเราหลงทาง ใช่แล้วจะไปไหนกันเหรอฉันอยู่ที่นี่ฉันรู้จักทุกอย่างเลยนะคือเราจะไปห้องส่งอากาศที่9อ่ะอ๋ออยู่ทางโน้นน่ะนะอยากให้ฉันเดินไปส่งไหมโอเคขอบใจ เราจะลบหน้า baby LOL ออกเลย จากนั้นก็ทำผม วาดหน้าตาให้เหมือนใหม่ได้เลย แล้วก็ทำชุดนะ ใส่ top ที่ match กันแล้วก็รองเท้าสีขาวชุดยูนิฟอร์มนายเสร็จแล้วล่ะทุกคนน่ะมาที่งานแฟร์ว้าวชุดสวยทั้งนั้นเลย ไงทุกคนฮัลโหล นี่นายใส่ชุดอะไรมาเหรอ โอ้ต้องแต่งตัวด้วยเหรอ โอเคงั้นไปเล่นซ่อนหากันดีกว่า พร้อมหรือยังฉันมาแล้วนะ ทุกคนอยู่ไหน เฮ้อฉันเจอเธอแล้ว ฉันเจอเธอด้วย <laughs> แล้วก็เธอด้วย ลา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 ฉันชนะแล้วฉันนี่เล่นเก่งเป็นบ้าเลย <laughs> สีเข้ากันดีนะ เราจะตัดกระดาษออกมาแบบนี้เลย แล้วก็พับที่มุม รอแป๊บหนึ่งเวทมนต์กำลังทำงาน กรีดเลยจ้าให้ master โอริกามิเขาทำก่อนนะ เหมือนอะไรกันเอ่ยนี่คือกิโมโนะไง จากนั้นเราก็ทำหัวจากกระดาษสีเบจ ผมจะเป็นสีดำนะ แล้วก็ทาลิปสติก ทำให้เป็นลายซะหน่อย
Wow.
เอรินและโซเฟียกำลังมาดื่มกาแฟที่คาเฟ่ นี่เบาๆหน่อยได้ไหมเธอกำลังรบกวนคนอื่นนะโซฟี่ ฉันบอกแล้วใช่ไหมเล่นเก้าอี้แบบนี้เธอจะต้องเจ็บตัวแหงเลยโอ้เป็นอะไรหรือเปล่า หนูไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไรนะเค้กมาเสิร์ฟแล้วครับ
Thank you.
กินอะไรดีเอ่ยเย้ เธอนี่ดื้อจังเลย เป็นเด็กที่ดื้อจริงๆนะเธอเนี่ยแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเช็ดหน้าให้นะ ดูซิว่าฉันมีอะไร อะไรอ่ะมันเหมือนตุ๊กตาเลยแต่มันทำมาจากกระดาษเหรอใช่เดี๋ยวฉันจะสอนว่าทำยังไงดีไหม ในที่สุดก็ได้ดื่มกาแฟแบบสงบสุขสักทีนี่ดูสิหนูพับอะไรออกมาดู เธอเนี่ยก็เป็นเด็กเก่งเหมือนกันนะ ขอบคุณค่ะ